ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามและเปิดเรื่องมาตอนนี้มันก็ทำให้การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วทางด้านซูอันก็พยายามที่จะท้าทายชายทั้งสามคนว่าแน่จริงก็เข้ามาตีตู้ของข้าสิและก็แสดงท่าทางยั่วยุพวกเขา มันก็ทำให้ชายหนุ่มคนแรกในตอนนี้ได้ใช้ทักษะดาบอัคคีในการจู่โจมเข้าหาซูอันและชายคนที่สองก็ใช้ทักษะหมัดถล่มเขาในการจู่โจมเข้าหาซูอัน แม้แต่ชายคนที่สามก็ได้ใช้ทักษะกระบี่ลิงปอในการจู่โจมเข้าหาซูอันเช่นเดียวกัน แม้ผู้มันทั้งสามจะจู่โจมเข้าหาซูอันพร้อมกันแต่ถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ซูอันสามารถหลบการจู่โจมของมันทั้งหมดไปได้ มันก็ทำให้ทั้งสามรู้สึกแปลกประหลาดใจในความสามารถของซูอันยิ่งนักส่วนทางด้านแม่นางชูหลันในตอนนี้ตัวของนางก็ได้เข้าต่อสู้กับท่านสื่อคุณก่อนที่สื่อคุณจะกล่าวไปว่าทำไมพวกเราจะต้องต่อสู้กันแบบนี้นี่เจ้าอยากจะใช้ชีวิตกับคนที่ไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือเพียงแค่เจ้าจัดการกับซูอันไปสาสถานที่อย่างนี้เราก็สามารถกลับไปอยู่ด้วยกันได้แล้วนางก็กลับไม่สนใจคำกล่าวของสื่อคุณเลยแม้แต่น้อยและนางได้กล่าวไปว่าจงหุบปากไปสาเจ้าจงตายไปสาและนางก็ได้โพยพุ่งการจู่โจมเข้าหาสื่อคุณในทันทีในระหว่างการต่อสู้สื่อคุณก็ได้กล่าวให้แม่นางสเวนเอ๋อจงจับตัวซูอันเอาไว้เดี๋ยวนี้โดยที่สื่อคุณและแม่นางชูหลันทั้งสองก็ยังคงต่อสู้กันต่อไปส่วนด้านซูอันชายหนุ่มทั้งสามก็ยังคงพยายามที่เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้กับซูอันอยู่แต่ก็ต้องพบแม้ว่าชายหนุ่มทั้งสามจะพยายามจู่โจมมากมายเพียงใดแต่ซูอันก็สามารถที่หลบการจู่โจมพวกมันทั้งหมดได้และการหลบของซูอันในตอนนี้มันก็ได้ใช้พละกำลังมากมายจนทำให้ในตอนนี้พละกำลังในตัวของเขาก็เริ่มที่จะหมดลงไปแล้วมันก็ทำให้แม่นางซีเวนเอ๋อได้ฉวยโอกาสในตอนนั้นในการใช้เถาวัลย์ในการจับกุมตัวของซูอันเอาไว้และเพื่อที่ปกป้องซูอันเอาไว้แม่นางชูหลันก็พยายามที่มุ่งหน้าเข้าไปช่วยเหลือทางด้านซูอันแต่ทว่าก็ต้องพบมันทำให้ตัวของนางได้รับบาดเจ็บระหว่างที่ซูอันได้ถูกจับมัดเอาไว้ในตอนนั้นชายหนุ่มทั้งสามก็พยายามที่จู่โจมเข้าหาซูอันอีกครั้งซูอันก็ได้กล่าวหยุดการกระทำของพวกเขาเอาไว้ก่อนที่กล่าวไปว่าข้าเป็นเพื่อนกับคุณชายของเจ้าด้วยคำกล่าวนี้ก็ทำให้แม่นางซูเวนเอ๋อได้หัวเราะออกมาแต่ทว่าชายหนุ่มทั้งสามก็กลับหัวเราะออกมาในคำกล่าวของซูอันเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่คาดคิดว่าในตอนนั้นจู่ๆสื่อคุณก็ได้กล่าวมาเดี๋ยวก่อนข้าและซูอันเป็นเพื่อนกันจริงๆมันก็ทำให้เหล่าผู้คนมากมายที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจในคำกล่าวคำนี้เป็นอย่างมากและการที่มันได้เป็นแบบนี้ก็เนื่องจากว่าทางด้านซูอันได้ปลดปล่อยทักษะที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้สื่อคุณก็ได้กล่าวไปว่าโอ้เพื่อนรักก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงหลงผิดทำร้ายตัวของเจ้าแบบนั้นข้าหวังว่าในตอนนี้คำเป็นเพื่อนของเราจะทำให้เจ้าให้อภัยกับข้าในเรื่องนี้ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่และเปิดเรื่องมาตอนนี้ในขณะที่สื่อคุณได้เดินเข้าหาซูอันในตอนนั้นซูอันก็พยายามที่จะใช้มีดอาบยาพิษของเขาในการลอบจู่โจมมันในทันที แต่ก็ไม่คาดคิดว่าสื่อคุณในตอนนี้จะสามารถป้องกันการจู่โจมของซูอันเอาไว้ได้ทั้งสองก็ยังคงต่อสู้กันและในตอนนั้นซูอันก็กลับพลาดท่าและถูกสื่อคุณจู่โจมจนกระเด็นถอยกลับไป แต่ทว่าแม่นางชูหลันนางก็สามารถช่วยเหลือซูอันเอาไว้ได้ทันเวลาก่อนที่ตัวของเขาจะได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้ซูอันก็ได้กล่าวไปว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือทำไมตัวของเจ้าถึงได้ทำร้ายข้าแบบนี้สื่อคุณก็ได้กล่าวไปว่าใช่แล้วเราเป็นเพื่อนกันของของเพื่อนก็คือของของข้าหากเป็นเพื่อนข้าก็ต้องควรที่จะทำให้ตัวของข้าสมหวังกับสิ่งที่ข้าต้องการสิซูอันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ซูอันก็ยังคงกล่าวต่อว่าสื่อคุณว่าตั้งแต่เล็กจนโตเจ้าไม่มีเพื่อนเลยสักคนทำไมเจ้าถึงได้ทำแบบนี้สื่อคุณยังคงกล่าวดังนั้นเพื่อนของข้าเจ้าจงสบายใจเสถิดภรรยาที่เจ้าได้ดูแลมามันจะเป็นของข้าเจ้าไม่ต้องกังวลซึ่งคำกล่าวนี้มันก็ทำให้ซูอันรู้สึกโมโหยิ่งนักและสื่อคุณก็กลับหัวเราะออกมาแม่นางชูหลันนางก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นคนที่อ่อนโยนและเปรียบเสมือนหยกแต่ทว่าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนที่ต่ำช้าขนาดนี้อย่างไรก็ตามสื่อคุณก็ยังคงพยายามที่จู่โจมเข้าหาซูอันอีกครั้งแต่ซูอันก็สามารถที่หลบการจู่โจมของสื่อคุณได้แต่ทว่าการจู่โจมในครั้งนี้มันก็เริ่มที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆซะแล้วแม่นางชูหลันที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่จะใช้ทักษะเพื่อปกป้องซูอันเอาไว้ แต่เวลาเพียงแค่ชั่วครู่เพียงเท่านั้นนางก็เริ่มที่ทนไม่ไหวต่อไปแล้วเพราะระดับของทั้งสองอยู่คนละระดับกันในตอนนี้โล่ป้องกันของนางก็เริ่มที่แตกร้าวส่วนทางด้านชายทั้งสามในตอนนี้มันกลับหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจต่อสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างมากในตอนนั้นซูอันก็กลับปรากฏพลังขึ้นมาอีกครั้งและตัดสินใจที่อุ้มแม่นางชูหลันเพื่อหลบหนีออกจากที่นี่ในทันที ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองได้ถูกการจู่โจมแต่ทว่าซูอันก็ยังคงสามารถที่ปกป้องตัวของนางเอาไว้ได้อยู่มันยังคงกล่าวไปว่าเจ้าคิดอย่างนั้นหรือว่าจะสามารถเอาชนะตัวของข้าคนเดียวได้ตั้งแต่ที่ข้าได้เกิดมาสถานะของเราก็แตกต่างกันยิ่งนัก เพราะนั่นจิตว่าตัวของข้าได้เก่งตั้งแต่ในท้องแม่มาแล้วและก็กลับหัวเราะออกมาด้วยความสะใจยิ่งนักซูอันก็ได้กล่าวไปว่าและเจ้าอยากจะรู้สึกเหมือนที่แม่ของเจ้ารู้สึกหรือไม่และกล่าวถามแม่นางซิเวนเอ๋อดูสิว่ามันเจ็บปวดมากมายเพียงใดหากว่าเจ้ายังไม่เคยที่สัมผัสมันก็จะทำให้เจ้าลองสัมผัสมันเดี๋ยวนี้ซูอันก็เริ่มที่เปิดใช้งานระบบดวงตาในทันทีและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนติดตามตอนต่อไปเท่านั้น